นตัวนี้ใช้ดีมากนะ อันนี้นั่งจัดอยู่ตั้งนานเลยมึงเพิ่งพักเบรกโฆษณาเหรอเนี่ยจริงๆควรจะโฆษณาทุกๆครึ่งชั่วโมงควรจะโฆษณาทุกคนอันนี้นะ อย่าลืมไปหาใช้นะ ล้างหน้า ด้วย สติ๊กตัวนี้ cleansing ล้างแล้วก็เช็ดออกได้เลย ไปหาซื้อทุกคนควรจะมีไว้ติดบ้านติดรถติดกระเป๋าไว้คนละอันสำหรับผู้หญิงทุกๆคนนะผู้ชายก็ช้างได้สามารถเช็ดสามารถล้างเสร็จปุ๊บ cleansing ดีมากเสร็จแล้วเนี่ยไอ้พวกสิวเสวที่เป็นแบบรอยสิวอ่ะมันรอยสิวกับไอ้พวกแบบสิวหัวเสี้ยนอ่ะสิวหัวเสี้ยนที่อยู่ตามตะเข็บตรงจมูกอ่ะ ที่คันๆอ่ะหายออกหมดเลยมันหายออก แล้วก็ล้างน้ำเปล่าพอถูถูถูเสร็จปุ๊บเอาทิชชู่เช็ดออกแล้วก็ล้างน้ำเปล่าเลย นะตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ เขาส่งมาให้ฉันใช้ตัวนี้ดีมากนะทุกคน อ่ะตัวนี้ทุกคนตัวนี้ดีมากไอ้หน้าฉันสวยด้วยตัวนี้นะคะอยู่ในตะกร้าเข้าไปซื้อได้เลยอันละประมาณ200กว่าบาทเองส่วนตัวนี้ก็ดีเหมือนกันตัวนี้เขาเพิ่งส่งมาให้ฉันใช้ฉันก็เลยได้มา ฉันขอเนี่ยตัวนี้คือเอาไว้อะไรปัดคิ้ว แล้วมันไม่เลอะคุณเห็นไหม ปัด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 ยังไงให้คิ้วตั้งอ่ะคิ้วตั้งอ่ะคิ้วตั้งอ่ะคิ้วตั้งพอคิ้วตั้งเสร็จมันไม่เลอะเห็นไหมปกติเราใช้ตัวอื่นมันชอบเลอะปัดคิ้วให้ตั้ง เอาขนคิ้วตั้งอ่ะเธอเข้าใจปะ อ่ะขนคิ้วตั้งขนคิ้วตั้งขนคิ้วตั้งจบ แล้วทุกคนอ่ะนี่สิ่งที่คุณต้องมีนะทุกคน ปักตะกร้าขนมเหรอขนม มีเยอะมากเลยมันมะเยอะไปหมดเลยขี้เกียจปักขนมมันเยอะมากเลยนะทุกคน ขนมมันเยอะมากเลยนะทุกคน ขนมในนั้นเยอะมากเสื้อม่วงมียังเสื้อม่วง เสื้อม่วงมีกันยังเสื้อม่วงอ่ะเสื้อม่วงมีในนั้นนะเข้าไปดูได้เลยมันมีหลายแบบมากเกินไปอ่ะมีหลายแบบมากเสื้อม่วงนะมีหลายแบบมากค่ะเสื้อม่วงใครที่ยังไม่มีเสื้อม่วงเข้าไปได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะถึง2 เมษาแล้วจะได้ใส่กันม่วงทั้งประเทศพรึบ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  นะเสื้อม่วงเขาทำขายกันเยอะแยะไปหมดฉันก็ไปเอาจากตะกร้าเขาเนี่ยมาปัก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  นะ เพราะว่าเผื่อจะได้แบบว่า เผื่อจะได้ใส่ด้วยกันนะเป็นทีมทีม และนอกจากนั้นก็มีอะไรอีกอะ กันแดดมียังกันแดด ของกินของกิน กล้วยไหมกล้วย กล้วยนี่อยากจะช่วยชาวชุมชนมากเลยอะกล้วยนี่นะอันนี้บ้านฉันนะกินตลอดเลย บ้านฉันกินตลอดกล้วยเนี้ยอะ ปักไว้ก่อน ที่เหลือสินค้าเสื้อผ้ามันทำไมเยอะจังเลยวะ อ่ะทุกคน อ่ะปักแค่นี้ก่อน ทุกคน อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะประมาณสัก3 นาที5 นาทีเราจะเอาตะกร้าลง เราจะเอาตะกร้าลงนะคะตอนนี้เรารีวิวอันนี้ก่อน นะทุกคน อ่ะ3ตัวนี้นะคะทุกคนอันนี้ทุกคนควรจะมีนะคะถ้าเกิดเราเป็นสตรีที่อยากสวยและเราเป็นสวยพอประมาณแต่เราสวยไม่มากเราควรจะมีตัวนี้เพื่อเราจะได้กันคิ้วแล้วก็ปัดคิ้วขึ้นนะคะส่วนตัวนี้นะคะถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ชอบแต่งหน้าเท่าไหร่เราก็ควรจะมีไว้ติดกระเป๋ากระเป๋าละ1ชิ้น1ชิ้น1ชิ้นเราซื้อทีนึงซื้อ5ชิ้นหรือซื้อ10ชิ้น <laughs> หรือซื้อ2ชิ้นขึ้นไปเพราะเราอะ เวลาสลับกระเป๋าเราจะไม่ต้องควานหาเอาไว้รถคันหนึ่งรถอีกคันก็เอาไว้อีกอันหนึ่งรถอีกคันก็เอาไว้อีกอันหนึ่งกระเป๋าอีกใบหนึ่งก็เอาไว้อีกอันหนึ่งกระเป๋าอีกใบไว้อีกอันหนึ่งเราจะไม่พลาด หน้าเสื่อมหน้าโทรมพอลงปั้งปุ๊บหยิบเลยค่ะลงปั้งปุ๊บหยิบมาเลยค่ะลงปั้งปุ๊บหยิบเลยค่ะเราจะไม่มีวันที่เราจะไม่สวยเลยค่ะปึ้งปึ้งปึ้ง ใช้จนจะหมดแล้วเห็นไหม ค่ะนับ3อย่างส่วนอันนี้คือ cleansing มันดีตรงที่ว่ามันล้างหน้าฉันออกหมดอ่ะแล้วทุกคนที่นี่ยังไม่สามารถปักตะกร้าของช็อปที่เราเปิดใหม่อ่ะยังปักตะกร้าตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าเกิดอยากได้สินค้าของดร.มัลลิกาต้องไปที่มหาสุขช็อป มหาสุขช็อปจะมีครีมตัวนี้มีหรือยังสั่งกันได้แล้ว สั่งกันได้แล้วตัวที่ทุกคนชอบถามบอกว่าดร.มัลลิกาใช้หน้า ทำไมดร.มัลลิกาใช้อะไรทำไมหน้าใสฉันใช้อันนี้มาหลายปีแล้วแล้วล่าสุดฉันให้พี่แบงค์นำเข้ามานะคะนำเข้ามาและตัวนี้เนี่ยเราก็เลยแบ่งมาเพื่อเอามาขายให้กับทุกคนได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนซึ่งอันเนี้ยปักตะกร้าไม่ได้คุณจะต้องไปที่ TikTok Shop หมายถึงว่าต้องไปที่ มหาสุขช็อป MAHASOOK มหาสุขช็อปคือต้องไปช็อปร้านค้าของเรานะคะคุณถึงจะได้ตัวนี้นะคะอันนี้จะเป็นคอลลาเจนมะพร้าวดีมาก อ่ะใครอยากจะสั่งอะไรสั่งไปเลยนะสั่งไปก่อน แล้วก็คุณฉันมีสินค้าใหม่เข้าไปตะกร้าแล้ว ฉันมีสินค้าใหม่เข้าไปตะกร้าคุณเห็นหรือยังฉันมีสร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือแบบ เป็นมุกน้ำจืดเส้นเล็กๆประมาณ200กว่าบาทเองฉันเอาเข้าพิธีมูมาเพื่อให้เป็นสิริมงคลในปี 2024 ในปี 2024 หลังวันเกิดฉัน ฉันเอามาทั้งหมด500เส้นแล้วก็ให้เจ้าคุณสมเด็จได้เป่าคาถาให้เรียบร้อยเพื่อให้เป็นสิริมงคลสำหรับปี 2567 หลังวันที่ 22 กุมภาพันธ์วันเกิดฉันฉันได้มาทั้งหมด500เส้นเพราะฉะนั้น ไปดูตะกร้าที่มหาสุขช็อป อันละ200กว่าบาทชิ้นเบาๆใส่แล้วรวยใส่แล้วสวยอะ ใส่แล้วแบบดูแพงใส่แล้วดูแพงขึ้นแต่ ราคาไม่แรง คุณเอาไปใส่แล้วแบบ ดูแพงอะ่ะ และอีกอันนึงอันนี้ในช็อปมีแล้ว อันนี้คือ ดินสอเขียนคิ้วที่เราสามารถเป็นความลับของช่างแต่งหน้าพี่แบงค์เขาเอาเข้ามาแล้วพี่แบงค์เอามาจากเกาหลีพี่แบงค์ก็เลยแบ่งมาให้พวกเราเอาลงช็อปขายนั่นก็คือตัวเนี้ยราคาแค่ เท่าไหร่วะ ไปดูในช็อปมหาสุขไม่กี่ตังค์อะนะคะเสร็จปุ๊บคุณรู้ไหมว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับช่างแต่งหน้าที่เขาไม่เคยบอกเราเพราะถ้าเกิดเขาบอกเราเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เขาเป็นช่างแต่งหน้าไงทีนี้เขาเพิ่งจะมาบอกเราเผยเคล็ดลับของช่างนั่นก็คือการแต่งหน้าที่ดีเราจะต้องสามารถวาดคิ้วให้สวยสรุปเลยก็คือฉันก็เลยสั่งอันนี้มาขายปึ้งปุ๊บลงตะกร้าเรียบร้อยแล้วอยู่ในช็อปมหาสุข เรายังไม่สามารถปักตะกร้าตรงนี้ได้อันเนื่องมาจากว่าช็อปเราเพิ่งเปิดเขาให้เรา จัดการช็อปให้เสร็จแล้วก็สินค้าใหม่ๆของเราจะต้องขายให้ได้500ออเดอร์ก่อนเราถึงจะสามารถไปเปิดพันธมิตรให้คนมาช่วยขายได้ให้คนมาช่วยเป็นนายหน้าได้นะเพราะฉะนั้นและเดี๋ยวสินค้าดร.มัลลิกาที่เป็นสบู่หน้าใส ตอนนี้หมอประดิษฐ์กำลัง QC อยู่เป็นรอบสุดท้ายจากแลบแล้วออกมาปุ๊บปึ้งเลยนะคะแต่ตัวนี้ทุกคนบอกก่อน ทุกคนบอกก่อนอันนี้ดีมากเพราะว่าอะไรมันดีตรงที่ว่าดินสอตัวนี้มันไม่เปื่อยยุ่ยปลายดินสอไม่เปื่อยยุ่ยแล้วมันเหมาะกับคิ้วของเราที่เราจะเขียนได้โดยที่เราไม่ต้องพึ่งช่างขณะเดียวกันมันเหมาะมือเพราะอะไรปะ คือคนเราถ้าเกิดจะเขียนคิ้วได้คุณสังเกตไหมเวลาคุณเขียนคิ้วไม่เป็นคุณเขียนคิ้วไม่ได้อันเนื่องมาจากว่าดินสอคุณเบาดินสอคุณไม่ได้น้ำหนักเพราะฉะนั้นทำให้มือของคุณไม่นิ่งคุณจึงเขียนไม่สวยดังนั้นวิธีนี้คือตรงนี้มันเป็นเหล็กเคล็ดลับของมันคือตรงนี้อันนี้เป็นเหล็กอะ อันนี้เป็นเหล็กเพราะฉะนั้นพอเหล็กเสียบเข้าไปไอ้ตรงปลายเนี้ย มันเป็นเสียบเหล็กพอเป็นเหล็กปุ๊บมันจึงหนักหน่วงมือแล้วเวลาเขียนคิ้วเห็นไหม เราก็ขีดจากตรงนี้วิธีการเขียนคิ้วคือจะหลดตรงนี้นะ จะหลดตรงนี้ปึ้ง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  มาถึงตรงนี้ เห็นไหม ให้มันอยู่ตรงนี้ปลายมันอยู่ตรงนี้แน่นอนพอจะหลดเสร็จเห็นไหมพอจะหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยมาขีดขีดขีดเส้นขีดเส้นขีดเส้นตรงนี้ มันจะได้คิ้วพอดี นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมีนะทุกคนไปหาเอาที่ตะกร้ามหาสุขช็อปไปที่ช็อปของมันอยู่ที่มหาสุขช็อป จบการรีวิว ของดีๆสวยๆนะคะเราก็แบ่งกันสวยแต่ถ้าเกิดใครที่มีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากสวยมากก็อันนี้ก็ผ่านนะคะไม่อยากสวยมากผ่านโอเคนะคะจบไปนะคะแต่ อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรมีและกระเทยทุกคนควรมีค่ะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนและกระเทยทุกคนควรมีค่ะ ดีมากเลิศ จากเกาหลีเอามากล่องหนึ่งมี12ชิ้นแต่เราขายชิ้นละ300กว่าบาท นะ300กว่าบาท ไปดูที่ช็อปนะคะโอเคจบไปนะคะโอเคจบไปอันนี้ก็ไปดูที่ช็อปมหาสุขนะคะไปมหาสุขก็คืออะไรก็คือช็อปมาริกาบุญจุด3อ่ะมาริกาบุญจุด3ไปอยู่ตรงนั้น นะคะโอเคจบค่ะ ส่วนสร้อยข้อมือเป็นสร้อยข้อมือ มุกน้ำจืดนะคะเส้นละประมาณ200กว่าบาท259บาท259บาทเป็นมุกน้ำจืดไม่ใช่มุกน้ำทะเลนะมุกน้ำทะเลต้องขายอันละเส้นละ 2,000 3,000 4,000 แต่อันนี้มุกน้ำจืดเราเอามาแบบเป็นแบบกิมมิคนะคะแล้วก็เอาเข้าไปมูมาเอาไว้สำหรับการเสริมสิริมงคลปี67เอาเข้าพิธีสิริเสริมสิริมงคลให้สมเด็จ ปึ้ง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  ในวันที่เราทำบุญวันเกิด22กุมภาพันธ์ฟึ่งมันก็ใส่เพื่อให้ดูหนึ่งนะใส่แล้วดูแพงขึ้นเพราะว่ามันเป็นเส้นเล็กๆตรงข้อมือแล้วมันเป็นยางยืดที่สามารถที่จะทุกข้อมือใส่ได้หมดคุณไม่ต้องติดตะขออะไรเลยอ่ะส่วนอันนี้ปักตะกร้าให้แล้วใครที่ยังไม่มี โอเคจบไปค่ะ ปิดตะกร้าแล้วนะ ปิดตะกร้าแล้วนะเพราะว่าเราจะวาไรตี้ทอล์กโชว์ต่อ นะคะเราจะปิดตะกร้าแล้วนะคะ ใครที่อยากจะซื้อเข้าไปกดตะกร้าวิธีการซื้อของใน TikTok ก็คือเข้าไปในตะกร้าเหลืองๆที่เขาตักปักให้อ่ะอยากซื้ออะไรก็เข้าไปตะกร้านั้นปึ้ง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 และถ้าเกิดว่าวันนี้ซื้อไม่ทันคุณก็เข้ามาในนี้ ในวันหลังที่ไม่ได้ไลฟ์ก็ได้แล้วคุณก็เข้าไปดูที่ ตลาดสินค้ามันจะ showcase อยู่คุณก็เข้าไปดูเลือกดูว่าคุณจะซื้ออะไรโอเคนะคะ นะ มหาสุขช็อปเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการดร.มัลลิกาเพราะฉะนั้นมหาสุขช็อปเนี่ยเขาก็จะ ลุยในเรื่องตลาดสินค้าด้านต่างๆออกมามีตัว หลายๆตัวออกมานะคะเพราะฉะนั้น ก็ถ้าเราจะจัดรายการตรงนี้เราจะจัดรายการนะเราก็จะมีสปอนเซอร์เมื่อสปอนเซอร์จากช็อปมหาสุขเขาก็จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับดร.มัลลิกาเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนรายการก็ไปมหาสุขช็อปแล้วก็